ผิดหวังซ้ำสองหลังถามถึงคดีแตงโม เมื่อวันที่ สี่ มีนาคมรายการโหนกระแสที่ดำเนินรายการโดยพิธีกรชื่อดัง หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยได้เชิญนางภนิดาศิริยุทธโยธินแม่ของดาราสาวแตงโมนิดามาเปิดใจถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นโดยช่วงหนึ่งของรายการแม่แตงโมเผยว่าแม่ไม่ค่อยสนิทกับกระติกแต่รู้ว่าเป็นเพื่อนและเป็นผู้จัดการส่วนตัววันนั้นแม่ไม่รู้กระติกอยู่ที่ไหนเขาคุยกันมาแล้วคุยกันตีหนึ่งแม่ไปถึงตีสี่ถามความรู้สึกว่าแม่คิดว่าเขาไปคุยเรื่องอะไรมานั่งอ้อนวอนเราฮิปโปนุชและเพื่อนเขาว่าอย่าให้ข่าวได้ไหมแม่ถามว่าทำไมถึงไม่ให้ข่าวลูกแม่ตกน้ำทั้งคนแม่โมโหเลยบอกว่าฉันจะให้ข่าวให้เป็นเรื่องของธรรมชาติเลยตอนนี้แม่ไม่ไว้ใจทั้งแอนนาฮิปโปออนหรือเพื่อนของเขาทั้งหลายคนรวมถึงกระติกด้วยก็เขาพวกเดียวกันเขากลับมาเอาแมวที่บ้านน้องโมเขามาเอาด้วยกันกับฮิปโปเมื่อเจอศพแล้วเขาถึงมาคุยกับแม่ทั้งแอนนาและฮิปโปคุยกันทางโทรศัพท์เขาก็ขอโทษสำหรับฮิปโปไม่ให้อภัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โกรธแอนนาเพราะจะเปลี่ยนสถานที่จัดงานให้แตงโมจากโบสถ์ที่สุขุมวิทมาจัดที่โบสถ์พระมหาไทยทำให้โกรธแอนนาที่สุดจากนี้จะพูดอะไรเรื่องแตงโมต้องมาบอกแม่ก่อนนอกจากนี้แม่แตงโมยังระบุถึงกรณีการให้อภัยไฮโซปอกับโรเบิร์ตว่าว่าก่อนการให้อภัยน้องตกน้ำไปหนึ่งคืนปอโทรหาแม่ทางโทรศัพท์อยากไปเจอคุณแม่อยากขอโทษคุณแม่แม่ยังโกรธอยู่ทีนี้โทรทุกวันจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังโทรอยู่บอกขอโทษจะดูแลคุณแม่ทุกอย่างเหมือนที่โมดูแลที่ยกโทษให้เพราะเขาสม่ำเสมอในการติดต่อคุณแม่รู้ว่าคุณแม่เสียใจก็ร้องไห้กับเขาเขาก็ร้องไห้กับคุณแม่ให้อภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านั้นก็โทรหาคุณแม่ทุกวันโรเบิร์ตก็เช่นกันเพราะเขาเป็นเพื่อนกันมาด้วยกันแซนกับจ๊อบไม่รู้จักส่วนกระติกไม่ให้อภัยเลยให้อภัยปอแต่เรื่องคดีเป็นอีกเรื่องแม่จะได้เงินปลงศพจากปอด้วยเมื่อถามว่าเป็นค่าเยียวยาที่เขาจะให้แม่คุณแม่แตงโมบอกว่าใช่อันนี้คุยกันแล้วเป็นเงินเท่าไหร่คุณแม่ไปคูณมาผมยินดีให้สมมุติน้องโมเล่นละครเรื่องหนึ่งแปดแสนถึงหนึ่งล้านก็คิดไปว่าน้องโมจะมีชีวิตอยู่อีกสมมุติสามสิบปีคูณไปเมื่อถามว่าก็สามสิบล้านที่แม่จะเรียกถูกไหมแม่แตงโมตอบว่าใช่ใช่เพราะถ้าน้องโมอยู่น้องโมจะมีรายได้มากกว่านี้อยู่แล้วนี่ยังไม่คิดรายละเอียดเรื่องถ่ายแบบถ่ายรูปอีกนี่เฉพาะละครน้องโมมีละครหนึ่งปีไม่ต่ำกว่าสองเรื่องสำหรับความคืบหน้าล่าสุดแอนนาทีวีพูลเพื่อนสนิทของแตงโมนิดาได้ไลฟ์สดเปิดใจในประเด็นนี้ว่าสำหรับเรื่องที่หลายคนถามเข้ามาตอนนี้ไม่ต้องโทรมาถามโดยขอหยุดและไม่พูดอะไรแล้วไม่ขอพูดและทำอะไรขอเคลียร์ตัวเองแต่ขอพูดเรื่องเดียวคือเมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาแอนนาโทรหาคุณแม่แตงโมจริงๆเพื่อถามคุณแม่ว่าอยากเปลี่ยนสถานที่จัดงานศพหรือไม่เพราะสถานที่เดิมอาจไม่กว้างและรับคนได้ไม่เพียงพอแอนนาไม่ได้โทรไปบอกสื่อที่ไหน ขอกราบทุกคนว่าอย่าไปว่าแม่ แม่อาจเข้าใจจากหลายทาง ซึ่งเรา ซึ่งเราก็มองว่าไม่แปลก เพราะตอนนี้มีข่าวออกมาเยอะ แอนนาจะหยุดแล้ว และไม่เข้าไปก้าวก่าย เพราะก่อนหน้านี้มีคนมาเตือนแล้ว แต่การไปยุ่งไม่ได้อะไรหรอก เพราะสุดท้ายก็อันตรายกับตัวเรา พอได้ยินสิ่งในวันนี้ยอมรับว่าเสียใจ เราอาจต้องคุยกันใหม่ว่าเราขอโทษโม ที่เราทำอะไรได้ไม่ตลอดรอดฟัง ขอโทษทุกคนที่แอนนาทำไป แต่เจตนาจริงๆไม่มีอะไรที่ไม่ดีกับคุณแม่ ต่อจากนี้จะไม่ให้ข่าวหรือพูดอะไรอีก เจตนาที่เราออกมาก่อนหน้านี้ เพื่อหวังให้มวลชนมาขับเคลื่อน และสนใจคดี ออกมาตามหาความจริง แต่เราคิดว่าทำหน้าที่เพื่อนอย่างดีที่สุดแล้ว จากนี้ไม่ต้องมาถามความรู้สึก เพราะแอนนาคงไม่มีความรู้สึกอะไรจะให้อีกแล้ว ต่อจากนี้มีอะไรก็เก็บไว้ในใจ ขออย่าไปใช้ข้อความไม่ดีกับคุณแม่ เพราะโมรักแม่มาก อาจผิดที่ตัวเราจริงๆและล่าสุดวันที่ ห้า มีนาคม คุณภนิดา คุณแม่ของแตงโม ก็ได้ออกมาเปิดใจในเพจอีจันบันเทิงอีกครั้ง โดยมีช่วงหนึ่ง นักข่าวถามถึงเรื่องคดีของคุณแตงโม คุณแม่ได้ตอบว่า แม่บอกว่าแม่ไม่สู้แล้ว ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของตำรวจ ให้ตำรวจเขาจัดการ ตำรวจก็เอ็นดูแม่ อย่าใช้คำว่าสู้ดีกว่า และแม่ยังบอกอีกว่า ไม่ถามถึงความคืบหน้าของคดี ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ